สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้มาพบกันนะครับเป็นล้อชุดแรกของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้เป็นล้อแฟชั่นขอบสิบแปดนะครับลาย ที อี สามสิบเจ็ดนะครับตัวนี้เป็นงาน เอ็น เค นะครับงาน เอ็น เค นะล้อตัวนี้นะครับที่เขา ชอบเรียกกันว่าล้อหยอดแดงนะครับก็คือว่ามันจะเป็นหยอดเหมือนหยอดสีแดงๆไว้นะครับที่ตัวอักษรนะครับของขอบล้อนะครับเขียนว่า Vogue Racing นะครับล้อตัวนี้นะครับรายละเอียดข้างล้อก็มีแทบจะครบถ้วน นะครับก็จะมีคำว่า Vogue Racing นะครับ Forged นะครับเพียงแค่ตรงนี้ที่ต่างกับล้อแท้ล้อแท้มันจะเขียน Made in Japan อันนี้จะเป็นเขียน Design by Japan นะครับ อ่ะถ้าล้อตัวนี้ล้อแท้มันจะเป็นล้อ Forged นะครับตามที่ขอบล้อเขาเขียนไว้นะครับถ้าขอบแบบนี้ถ้าเป็นล้อแท้ก็ว่ากันที่หลักแสน นะครับหลักแสนแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบสิบแปด นะครับอ่าขอบสิบแปดนะ
ความความเก้า
นะครับแล้วก็ความกว้าง นะครับตัวนี้เป็นล้อกว้างเก้านิ้ว
เก้า
นะครับกว้างเก้านะครับอ่านะครับก็สวยงามเลยนะครับออฟนี่ผมดูจากโครงแล้วน่าจะประมาณออฟศูนย์นะโดยประมาณ
อุ้ย
นะครับใส่แล้วก็ เต็มซุ้มพอดีไม่ต้องใส่อะแดปเตอร์เลยนะครับล้อพวกนี้เหมาะแก่การไปใส่กับพวกรถกระบะ นะครับหรือ เอส ยู วี นะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับเอาไปใส่พวก Fortuner D-Max มี X ได้หมดนะครับสนใจทักมาได้นะยกชุดราคาไม่แพงนะครับสินค้ามีพร้อมเปลี่ยน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดนะครับหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ